ต่อกันที่ EP สุดท้ายของคำถามนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะผ่อนตรงกับโครงการก่อน 3 ปี ปีที่ 4 แล้วค่อยทำเรื่องยื่นกู้ มินได้ทำคลิปตอบคำถามนี้ไปแล้วนะคะ 2 EP นั่นคือข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง และควรทำหรือไม่ควรทำใครยังไม่ดูก็เลื่อนกลับไปดูนะคะ มีประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะมินก็จะมาตอบว่าข้อควรระวังของวิธีนี้มีอะไรบ้าง เพื่อให้เราเนี่ยป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังค่ะ หรือลดปัญหาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อยากรู้มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่แบบรู้สึกว่าให้ลูกค้าผ่อนตรงกับโครงการได้นะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมินอยากให้ทุกคนน่ะก่อนตัดสินใจค่ะ ให้คุยกับลูกค้าเยอะๆ ดู character ลูกค้าก่อนว่าคนเนี้ยมีลักษณะนิสัยมีพฤติกรรมน่าเชื่อถือไหมนะคะ ถ้าเกิดเขารับปากว่าผ่อนดาวน์และจะยื่นกู้เนี่ยเขาน่าจะมีแนวโน้มทำได้ไหม เขาทำอาชีพอะไรนะคะ มีรายได้จากช่องทางไหน ถ้าหากผ่านไปแล้ว 3 ปี เขามีแนวโน้มที่จะยื่นกู้ได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพราะถ้าเกิดว่าผ่อนดาวน์ไปแล้วนะคะ ผ่อนตรงกับโครงการไปแล้ว แต่เกิดปลายทางไม่สามารถยื่นกู้ธนาคารได้ อันนี้อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสังเกตและพิจารณาลูกค้าให้ดีค่ะ และอีกเครื่องมือหนึ่งค่ะที่ช่วยลดและป้องกันปัญหาได้มากที่สุดนั่นคือการทำเอกสารสัญญาให้รัดกุมนะคะ อย่าตกลงแค่ปากเปล่านะคะ ไม่ได้นะ ต้องทำเอกสารสัญญา และทางที่ดีค่ะ เอกสารสัญญาตัวนี้นะคะ ควรจะให้ทนายเป็นผู้ร่างให้ โดยในข้อตกลงนะคะ เราต้องตกลงกันให้ชัดเจนเลยว่าราคาบ้านเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เงินงวดที่ลูกค้าจะต้องชำระเท่าไหร่ ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ ในกรณีที่ลูกค้า ผ่อนเรามาแล้วนะคะชำระเรามาแล้วพอครบระยะเวลา 3 ปี ลูกค้าเกิดกู้ไม่ผ่านเกิดกู้ไม่ผ่านเนี่ยมีมาตรการยังไง เงินที่ชำระมาแล้วเนี่ยจะมีค่าปรับแบบไหน ยึดทั้งหมดหรือยึดบางส่วนคุยกันให้เรียบร้อย และในกรณีที่ระหว่างทางค่ะก่อนถึง 3 ปี ลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว จู่ๆนะคะไม่ผ่อนค่ะไม่ชำระเงินค่างวด ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือมีมาตรการอะไรได้บ้างนะคะ ที่ ทำให้ตัวเราอะค่ะไม่เสียเปรียบ อันนี้จะต้องระบุทุกอย่างลงไปในสัญญาให้ชัดเจนเลย คือจะบอกว่าในการตกลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนอย่าตกลงปากเปล่านะคะ เอกสารสัญญาคือสิ่งที่ชัดเจนและปลอดภัยที่สุดสำหรับเราค่ะ วันนี้เราทำเอกสารกันให้เรียบร้อย พอผ่านไป 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะคะ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา เราก็ยึดเอกสารตัวนี้นี่แหละค่ะ ในการ ตกลงและพูดคุยกัน มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ราบรื่นแล้วก็ลดปัญหากันไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเนาะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ